สำหรับช่องนี้ช่อง YouTube ถามประกันก็จะมาแนะนำการใช้งานแอป Thai Life Insurance หรือตัวย่อคือ ที แอล ไอ วันนี้จะมาแนะนำในหมวดค้นหาโรงพยาบาลคู่สัญญา บางครั้งนะคะเราเจ็บป่วยเป็นซื้อประกันแล้ว แต่ทีเนี้ยเวลาเกิดเหตุขึ้นมาจะไปโรงพยาบาล ก็ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลที่เราจะไปนั้นเป็นโรงพยาบาลในคอนแทคของของบริษัทประกันนั้นๆหรือเปล่า อย่างวันนี้หมวยจะคุยในส่วนของบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ เป็นโรงพยาบาลคู่สัญญา และบางครั้งนะคะ ถ้าจะติดต่อตัวแทนบางทีติดต่อไม่ได้ เนื่องจากว่าตัวแทนอาจจะติดการติดอบรม หรือติดสัมมนาต่างจังหวัด อาจจะไม่ได้มือถือไม่ได้ติดตัว หรือติดธุระอะไรอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งจะง่ายกว่าไหม ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีผู้ช่วยรองจากตัวแทนลงมานะคะ ทำให้เราเนี่ยได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน แล้วก็สามารถช่วยเราด้วยนะคะ ในเรื่องของการค้นหาโรงพยาบาลคู่สัญญา ก่อนอื่นก็เราต้องไปดาวน์โหลดแอปไทยประกันก่อนนะคะ ซึ่งสามารถโหลดได้จาก App Store และ Play Store นะคะอ่าถ้าสมมติเราโหลดแอปมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาในหน้าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น iPad หรือมือถืออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็จะแสดงหมวดไม่ครบนะคะ รายการไม่ครบ ดังนั้นเนี่ยรายการก็จะถูกย่อไปไว้ที่บริการทั้งหมด ให้ท่านคลิกเข้าไปที่บริการทั้งหมด แต่ถ้าเป็น iPad เนี่ยก็อาจจะแสดงครบทั้งหมดในหน้าเดียวนะคะ พอเราเลือกบริการทั้งหมดแล้ว เราก็ไปต่อเลยรายการก็จะถูกแสดงขึ้นมาตามที่ท่านเห็นตามภาพเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ค้นหาโรงพยาบาลคู่สัญญา ค้นหาโรงพยาบาลคู่สัญญา จากนั้นด้านขวามือให้พิมพ์ชื่อโรงพยาบาลที่ท่านนั้นต้องการ ให้ท่านพิมพ์ชื่อโรงพยาบาลที่ท่านนั้นต้องการนะคะ ต้องการค้นหานะ เมื่อพิมพ์ชื่อโรงพยาบาลที่ท่านต้องการค้นหาแล้วก็จะปรากฏ ก็จะปรากฏ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยหมวยอยู่ที่แถวปทุมธานีนะคะโรงพยาบาลที่หมวยจะไปก็คือภัทระอย่างเงี้ยค่ะหมวยก็พิมพ์ชื่อคำว่าภัทระอ่ะภัทระเป็นโรงพยาบาลในคอนแทคของไทยประกันชีวิต ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปโรงพยาบาลในคอนแทคเราก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเงินเนาะ ก็ง่ายหน่อยสะดวก แต่ทีนี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าทุกเคสจะไม่ต้องสำรองจ่ายเงินนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยข้อมูลอื่นๆเนี่ยให้ติดต่อกับที่ตัวแทนของท่านนะคะ ให้ติดต่อกับที่ตัวแทนของท่านของท่านนะคะ เพราะบางทีเนี่ยอายุกรมธรรม์เนี่ยยังไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ หรือว่าบางรายเนี่ยป่วยทางบริษัทอาจจะต้องขอตรวจสอบก่อนเป็นต้นนะคะ เป็นต้น แต่ถ้าโรคไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะคะ ก็สามารถใช้แฟกเคลมได้เลยนะคะ หลัง เก้าสิบ วันนะคะ หรือ หรือนะคะ หรือเราเนี่ยจะ พิมพ์ข้อมูลทางด้านขวามือก็ได้ค่ะ ระบุเงื่อนไข เช่น เราอยู่จังหวัดไหนคะ สมมติเราอยู่จังหวัดศรีสะเกษ เราก็พิมพ์ไปว่าจังหวัดศรีสะเกษ แต่ทีเนี้ยขออนุญาตยกตัวอย่างที่จังหวัดปทุมเนาะ เพราะว่า เอ่อ หมวยทำ หมวยพักอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี พอเราคลิกไปที่จังหวัด ปทุมธานีแล้วเนาะ ปทุมธานี จากนั้นเนี่ยระบบก็จะให้ท่านน่ะ คลิกไปที่เลือกอำเภอค่ะ หมวยอยู่อำเภอคลองหลวง และเมื่อเราเลือกรายการเสร็จแล้วให้เรากดยืนยัน ให้เรากดยืนยันนะคะ จากนั้นเนี่ย รายชื่อโรงพยาบาลที่เราต้องการเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมา ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เรานะคะ ให้เราเลือก หรือท่านจะเลือกใช้ในหมวดของโรงพยาบาลใกล้ฉันก็ได้ค่ะ โรงพยาบาลใกล้ฉันนะคะ ระบบก็จะค้นหา ระบบก็จะค้นหาจากที่อยู่ของท่านนะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนั้นมีโรงพยาบาลที่อยู่ใน contact ไหมนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลที่มี connection กับไทยประกันไหมนะคะ ก็จะปรากฏมาให้ท่านเลือกตามภาพเลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะคะ เป็นไปได้ค่ะที่เราอาจจะไปป่วยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เราก็มี contact กับโรงพยาบาลต่างประเทศด้วยนะคะ ท่านก็สามารถติดต่อกับบริษัท ได้นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หากท่านมีข้อมูลสงสัยที่จะสอบถามเกี่ยวกับการใช้บริการของโรงพยาบาลในต่างประเทศค่ะ เห็นไหมคะทุกท่านคะ การโหลด แอปพลิเคชันไทยประกันชีวิตไว้ติดตัวนะคะ ให้อยู่ในเครื่องของเรานะคะ ให้อยู่ในเครื่องของเรา ช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ ช่วยเราได้เยอะ แล้วก็อุ่นใจกว่านะคะ เราไม่ต้องรอตัวแทนนะคะ เราไม่ต้องรอบริษัทนะคะ ยกเว้นว่าเรามีข้อมูลใดสงสัยเพิ่มเติมเนี่ย อาจจะต้องให้ตัวแทนช่วยนะคะ หรือบริษัทช่วย ช่วย ช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากที่เรามีอยู่นะคะ ดังนั้นให้ท่านสามารถโหลดแอป โหลดแอปไทยประกันชีวิตเนี่ยติดตัว ติดตัวไว้ในมือถือของท่านนะคะ ในยามจำเป็นเราอาจมีโอกาสได้ใช้ เพราะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่หมวดค้นหาโรงพยาบาลคู่สัญญานะคะ ยังมีหมวดอื่นๆนะคะ ซึ่งหมวยเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอีกในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้หมวยก็จะเล่าแค่ในหมวดของ ค้นหาโรงพยาบาลคู่สัญญาก่อนนะคะ อ่า และหากท่านใดนะคะ สนใจนะคะ จะร่วมทีมกับพวกเราหรือซื้อประกันชีวิตเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาที่หมวยนะคะ ที่ลุง ที่นัทนะคะ หรือบัวค่ะ หรือจะเป็นพี่ยาก็ได้ค่ะ เราพร้อมให้บริการและให้ข้อมูลกับทุกท่านนะคะ และหากมีอะไรเสนอแนะหรือแนะนำเรานะคะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้หมวยก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ